วนงอบอ่ะ
เออ
เดี๋ยวแม่โคเดี๋ยว
สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมวันนี้ก็มี แมคโครสองร้อยฮิตาชิรุ่นสองเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผม ราคาเบาๆนะครับ พร้อมใช้งานนะครับเห็นไหม โอ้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  ถอยเข้าไปเลยล่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปจอดไว้ด้านหน้านะครับผม ตัวใหญ่เนาะฮิตาชิสองร้อยนะสองตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากนะครับ นี่ฮะ
ตัวเก่งตอนเอาไปคือนี่หมด
อะไรก่อน
ตัวเก่งตอนซื้อไปคือมีกระจกมีแอร์บ่เด้รถ
แม่นี่บ่
เออ ก็บอกไปจอดไล่รถ
นี่ละเอานี่ออกนี่รถนี่
เดี๋ยวว่าพรุ่งนี้
เวหนาออกตัวเนาะ ถึงเวหนาไม่ข้อออกไหม พุ่งกี้ไหม ตอนแรกไข่ห้องก็กอกเลยเนี่ยพักกันเอาของมาอย่างสันเนกระบะดำใครวะ
รถเปลี่ยนรถเก่ง เดี๋ยวไปใส่
เนี่ยเอาไปไว้ข้างในนี่ละไว้ใกล้ๆเนี่ยมันจะได้ตัดอยู่หรอกจักหน่อย ฮะมันเหมือนตัวเดินข้างหลังคุณไหม
เอาไว้ข้างหลังแล้ว
เออมองเดินพระลานปูนข้างซ้ายนะมึงเด้อ เออ โซ่ดีนะครับโซ่ดี ตัวเดินก็ดีนะครับเดินพร้อมกันดีอยู่ ลูกลูกละเลอก็น่าจะ ลูกละเลอนี่ดีทุกตัวนะช่วงล่าง ตัวนี้เป็นเครื่อง Isuzu หก บี ดี Turbo นะครับ โซ่นี่ใช้ได้นะครับโซ่ยังหนาอยู่นะครับผม ลูกเลอะเลอะนี่ได้ทุกตัว ไม่แตกนะครับ มีคน <laughs> อ่าเจ้าเจ้าหน้าเนี่ย หาที่ดับ เป็นเครื่อง อีซูซู หกสูบนะครับโทโบ หาหาดึงดับบ่
ครับ
มันมันดับวาล์วหรือว่ามันดับปั๊ม
มันน่าจะดับปั๊มนะครับ
เออลองดูอันนี้น่าจะคันเล้ง เอ๊ะมันดับตรงไหนเนี่ย กำลังหาที่ดับอยู่นะครับ
แม่นมั้ย
ไม่ใช่มันมันต้องเบาคันเร่งลงสุดๆแล้วก็ดับบ่ เออใช่เออมันต้องกดคันเร่งลงสุดๆเนาะ
มันต้องกด ครับอันนั้นมันสุดแล้วข้างใน
มันสุดแล้วเออตรงไหนมันสุดอยู่ตรงนี้ <laughs> ดับแล้วครับผม เออไอเห็นไหมละ เงินเขาแล้ว เออ กระจกหลังก็ไม่มีครับผม ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับผมก็ไม่ค่อยเก่งพวกอะไรเรื่องรถแมคโครแทรกเตอร์เนี่ยไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่นะครับแต่ว่ารู้แต่ว่าเป็น ฮิตาชิสองร้อยรุ่นสองนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปบรรยายยังไง อ้าว ก็สรุปว่าคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดอยากรู้รู้รายละเอียดเพิ่มเติม ก็รบกวนโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผมสำหรับฮิตาชิคันนี้นะครับสองร้อย อ่าสองร้อยรุ่นสองครับผม แต่ตัวใหญ่ครับแมคโครตัวใหญ่ แต่ว่าเป็นพวกกระบอกไฮโดรลิกยังดูดีอยู่เนาะ ไม่ซึมไม่แตกนะครับเนี่ยเห็นไหมทั้งหมดมีหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวนะครับกระบอกไฮดรอลิก ทำงานได้นะครับทำงานได้ราคาเบาๆครับผม
ไอ้ลงผมเลยจากเล็กขึ้นก่อน
ครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมมาวินเชียงกงรับซื้อขายทั่วไทยขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ